ได้นำพวกเราชาวมหาสารคามได้ประกอบ
ไม่ใช่เฉพาะกิจการของงานกาชาดอย่างเดียวนะครับงานตลอดฉะนั้นในวันนี้จึง ถือโอกาสนะครับได้ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ที่ผ่านมา คง ขอบคุณ ในการจัดงานที่ผ่านมานะครับ ก็คงจะ
ขอขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วย
หรือว่าอาจารย์แมวครับผู้มหาสารคามครับ ครับ อาจารย์แมวนะครับเผ่าพิทยกุลครับ นะครับมหาสารคามนะครับ และมีรางวัลอีก
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
จะเอ่ยก็คงจะไม่ครบนะฮะมาก ท่านนายอำเภอเราและบ้านหลังนี้คือจวนผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามแต่ไม่ใช่
เป็นลูกชาย
หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจได้แน่ นาย
มากับลูกชายนะคนไหนเป็นพ่อคนไหนเป็นลูก ใครชายใครชาย ถ้าหากคุณจอ
โสดทำไมตายไปเจอยมบาล เธอสวยน่ารักฉันจึงได้มอง ไอ้เทวีที่อยู่บนฟ้าขอให้สีดาก็ยัง ขึ้นมาเต้นทีหนึ่ง หัวใจเต้น เพราะเธอสวยแจ่มดังจันเพชรฉันแทบ ต่อให้เทวีที่อยู่บนฟ้าต่อให้สีดาก็ยังเป็นสองต่อให้แสงสีโลกยกย่อง มาเจอกันสองต่อสองฉันว่าพระอินทร์
เธอสวยน่ารักจริงๆไม่มอง
เต้นอย่างเดียวเต้นอย่างเดียว ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตกฝันฝันว่าแล้วพา ไปเที่ยวชมสวนเก็บดอกละ เสียดายจัง เสียดายจัง ขอเสียงคนที่ไม่มีผัวหน่อย ทวนเรื่องคนฉันดี ผู้ชายอะไรน่าจิก คำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่ว่างๆแต่ถูกลวงลามจะทำไงดี ความคิดก็หยุดลงปั๊บอะหมุบหมับหมุบหมับเขาจับเขาจี้ ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่ ขอเพลงหือหล่อจังค่ะ เต้นได้นะคะในโต๊ะ ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฟันฉันดี ผู้ว่าอะไรน่าจีบกะสีกะสิกน่ารักน่าดู เรียนบอกพายังไงดี ความคิดก็หยุดลงปั๊บอนุบหนับหมุบหมับเขาจับเขาจี้ ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่เสียดาย นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่ารักตัวเดียวก็คงไม่วนเดียวคน ลวงให้เรามองมนที่หรือใจคน จะลืมรักฟ้า ตั้งคำว่าจะเกี่ยวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันต้องคอยมีสำนักงานแบ่งกันด้วย แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอพัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์น้องน้ำวันตั้งตารอ อกหวานหวั่นไหว หวั่นใจผู้ชายรูปหล่อ อายแม่อายพ่อกลัวจะรอเธอผู้ชายกลัว โอ้ยเจ้าบ้านว่าอะไรไม่กลัวหัวใจของพี่หนักหนา จะขอ รีบขอ อย่ารอ สนุกขอเสียงหน่อยค่ะ เอาที่โต๊ะที่โต๊ะก็ได้นะคะที่โต๊ะได้ บอกว่าจะ ขอดอกไม้เลยค่ะโต๊ะไหนมีดอกไม้เชิญท่านผู้ว่าท่านนายกเลยค่ะ โต๊ะกลางอะเอาดอกไม้มาได้เลย
คุณสาวบ้านคนนี้ไปสนอยู่ใส ทำไมเจ้าบ่มาฟังลำหรือไปใส่ชุดดำเที่ยวตามป่าเพื่อชีวิต ไปเอกหมอลำสาวชุดดำเพิ่นฟังบ่ติดบ่คือหนุ่มเพื่อชีวิตหมดสิทธิ์ได้มองงดงามออกหน้าเวทีคืนนี้ไม่มีมาลัยเต้นไปลำไป แต่ในหัวใจ